ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍຖືກມື້ວັນທີ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ เราจะมาวิเคราะห์ทองคำใน Time Frame Day กันว่าทิศทางทองคำในมื้อนี้มีโอกาสและก็มีทิศทางไปแนวใดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นหมดเราเข้ามาที่ Time Frame Day เนาะ จากที่เราเบิ่ง Time Frame Day ก็คือเราได้บอกไปแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยกราฟมันจะขึ้น แล้วมันก็ขึ้นมาอีหลีเนาะ มันขึ้นมา sideway อยู่ถึงชัดเจนเลย ฉะนั้นในมื้อนี้เรามองว่าแนวใดในการที่จะเข้าเทรดเนาะ ก่อนอื่นหมดแม่นเราต้องมาเบิ่งก่อนว่ากราฟมันมีจังหวะแนวใด เราต้องตีแนวรับแนวต้านก่อนว่ากรอบราคาของ Day เมื่อวานเนี่ยมันเล่นแนวใด ก็คือกรอบราคาของ Day มันจะเล่นอยู่ตรงนี้กับทางนี้ แสดงว่ากราฟมื้อนี้มันมีโอกาสเริ่มเริ่มลงมาแล้วพุ่งขึ้นไปต่อ เพราะหยัง เพราะว่ามันเป็น cycle หนึ่งเนาะ ลงมาลงมา แล้วก็มาเจอ neckline ที่สอง แล้วก็เจอ neckline ที่สองกับบ่อนนี้น่าจะมีคนค้างออเดอร์อยู่แถวนี้มันเป็นข่าว ฉะนั้นเวลามันลงกลับมาหาออเดอร์บ่อนเก่านี้ผู้ที่แบบว่าเขา sell อยู่หรือว่าเขา sell ติดอยู่นะ เห็นมันฟ้าวนิดนึงเขาก็ฟ้าวปิด แล้วก็พวกเขาที่ท่า buy อยู่ เพราะว่ามันได้ราคาบ่งามปานใด เวลามันดีดขึ้นไป เขาก็ท่า buy อยู่จุดนี้ เวลากราฟมันมามันจะค่อยเด้งขึ้นไปเลย อันนี้ก็เป็นในทางจิตวิทยาของของของกราฟเนาะ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์และก็เป็นคาด เพราะว่าทุกคนหรือว่าเข้ามาเขาก็ต้องการซื้อราคาถูกแล้วไปขายแพงเนาะ ฉะนั้นในมื้อนี้เราก็จะมาเบิ่งว่ากราฟมีโอกาสเป็นแนวใด จากที่เราเบิ่งเนาะเราเห็นอยู่ว่าเบสตัวนี้มันมีราคาที่ซุกลงมาแรงใน time frame ใน time frame เอช หนึ่ง นี้ อ่า เวลากราฟมันขึ้นมาต่ำ มันมาต่ำ มันบ่มาฮอดเนาะ มันเฮ็ด sideway นี่ทุบลงคือเก่า สุดท้ายมันก็กลับขึ้นมาอันคืนคือเก่า เพราะว่ามันมีเบสหรือว่ามีแรงมีแรงซื้อจากจุดนี้ขึ้นไป ฉะนั้นในการที่เราจะเล่น อ่า ในช่วงเช้านี้เราว่ารอให้มันลงมาแถวลุ่มนี้ก่อน โซน supply ตัวเก่าก็คือโซนลุ่มจะค่อย follow buy แล้วก็ อืม กราฟเบิ่ง ถ้ามองมุม เอช หนึ่ง นี้ยังมองว่าเป็น sideway เนาะ เป็น sideway ไซ sideway ไป sideway มาอยู่กรอบนี้ แต่ว่าถ้าว่ามองในรูปแบบของ Trend Line นับจาก Trend Line ตัวนี้ขึ้นมาถึงนี้ ສະນັ້ນເຮົາເຫັນວ່າມັນເປັນປາກກວ້າງ ຕົວນີ້ກໍຫຼຸດ low ຕົวนี้ก็ຫຼຸດ high ສະນັ້ນມັນຈະເຂົ້າ concept ที่ว่ามันจะเกิดจั่งซี้ เกิดเป็น ย่อลงมา ขึ้นไปต่ออยู่เทิง ສະນັ້ນເຮົາຄິດວ່າໜ້າຈະລໍ buy อยู่โซนລຸ່ມນີ້ດີທີ່ສຸດເນາະ ຖ້າວ່າຈະ sell ຕອນນີ້ກໍຄື sell ຍາກຢູ່ເດ sell ຍາກຢູ່ ສະນັ້ນເຮົາຈະຫຼິ້ນໃນໜ້າ buy ເນາະມື້ນີ້ ເພາະວ່າ setup มันมาเฮ็ดอัน day หนึ่งปิดเป็นแท่ง buy แล้วก็ລໍຖ້າເບິ່ງຕອນແລງເນາະ ປະມານຊ່ວງເຈັດໂມງ ຖ້າວ່າກຣາຟແທ່ງ H หนึ่ง มันปิดเป็นแท่ง buy หรือว่าปิดปิดมีแฮง buy ก็คือว่าแท่งเทียนอาจจะเป็นที่ไส้เป็น doji จั่งซี้ หรือว่าแท่งเทียนเต็มจั่งซี้ เราอาจจะต้องได้ buy ขึ้นไปเก็บ ที พี อยู่ด้านเทิงพี้เนาะ อันนี้ก็เป็น trick trick นิดหน่อย อืม ทองคำมื้อนี้ก็มองเป็นหน้า buy ສະນັ້ນເຮົາລໍແຜນ ລໍແຜນอยู่โดนโดนโซนลุ่มนี้ ถ้าว่าโซนลุ่มนี้มันรับบ่ได้ก็มา buy โซนลุ่มนี้ ถ้าว่ามันรับได้แล้วก็ปล่อยมันไปเนาะ สำหรับกราฟในมื้อนี้ อืม เดี๋ยวเรามาเบิ่งคู่อื่นก่อน ทิศทางแนวโน้มเป็นจั่งใด ยู เอส สามสิบ อ๋อ ยู เอส สามสิบก็แบบเก่าเมื่อวานนี้เราได้เว้าไปเลยว่ากราฟมันจะยังเล่นเป็นหน้า sell ตอนนี้ก็คือมันเล่น sideway มาเป็นนั่นละกราฟน่าจะ sideway อยู่กรอบนี้ในมื้อนี้ มันลงมันขึ้นมาต่ำ trend line หรือว่ามาต่ำโซนนี้ก็คือว่าโซน day โซนต้าน day มันก็เลยทุบลงมา ฉะนั้นมื้อนี้เราก็จะบ่เล่นซะบ่คู่นี้ รอให้มันเบรกอยู่นี่แล้วก็รอให้มันเป็นโครงสร้างที่มันหลุดหลุดหลุดทับตัวนี้ ลงมาแล้วค่อยเข้า buy ก็ได้นะครับ ที พี อยู่ลุ่มสองคูอยู่เบิ่งเป็นหน้า sell ออกเป็น trick ง่ายๆขึ้นแรงเกินลงมานี่ ถ้ามันหลุด low ลงมาจั่งซี้จั่งซี้ค่อยเข้า sell แล้วก็ไหลลงมานี่เป็น ยู เอส สามสิบเนาะมุมมองน่าจะเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวค่อยโค้ดใหม่อยู่ อืม อี ยู อาร์ ยู เอส ดี โอ้ อี ยู อาร์ นี่มันติดเบสจุดนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราอยากเข้าอยู่จุดนี้ก็ได้ เข้าเข้าบายเนาะ มันก็แม่นก็โซนงามเหมือนกัน เพราะโซนนี้อาจจะบายเบิ่งหน้าบายสำหรับ อี ยู มาเบิ่งคู่ จี ยู กัน โอ้สำหรับ จี ยู นี่เบรกแล้วเนาะเบรกขึ้นถึงละฉะนั้นรอย่อระบายตัวนี้รอย่อระบายอย่างเดียวเลยตอนมาเล่น เล่น support จุดเนี้ย ขึ้นมาเนี่ย ย่อลงมาแถวนี้ มาจุดนี้ระบายขึ้นไปต่อ อันนี้เป็นมุมมองคร่าวๆเนาะสำหรับ เดี๋ยวมาเบิ่งทองคำอีกหน่อยหนึ่งก่อนเมื่อกี้เนี่ยเบิ่ง time frame ใหญ่เกินไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง time frame น้อย time frame น้อยก็ยังคือเก่าเนาะยังมองเป็นมุมมองเก่า ก็คือรอถ้า buy อยู่โซนลุ่มแล้วก็ขึ้นไป โอเคสำหรับมื้อนี้ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ทิศทางก็น่าจะประมาณนี้ ทองคำเราก็จะเบิ่งเป็นหน้า buy อย่างเดียวเนาะ หน้า sell บ่ฟ้าวเทื่อก็ได้ รอมันมาฮอดโซนลุ่มนี้แล้วค่อย buy ขึ้นไปครับหาต้านตัวนี้ อืมโอเค เพราะว่าอย่างยัง buy เพราะมันติดฮับแล้วเดะเราค่อย buy โอเค